ผู้กองธรรมนัสเนี่ยประกาศไว้เลยบนเวทีหาเสียง
ครับ
บอกว่าถ้าพลังประชารัฐเนี่ยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล จะแปลงโฉนดสปก.ของพี่น้องเกษตรกรให้เป็นโฉนดที่ดิน
ครับ
การแปลงสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดเป็นการเปิดโอกาสให้เกษตรกรนั้นเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้โดยการเปลี่ยนจากสปก.ไปเป็นโฉนดแล้วเอาโฉนดนั้นไปจำนองกับธนาคาร
แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขกันหน่อย ไม่ใช่ว่าทุกแปลงหรือว่าทุกคนจะสามารถรับได้นะครับ
ถูกต้อง เกษตรกรไทยนะคะคุณผู้ชมคะที่ผ่านมาก็บอกว่ามักจะต้องไปรับจ้างต่างๆไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองถึงแม้จะมีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วแต่ว่าเป็นการที่ไม่ใช่เป็นโฉนดที่ดิน
ครับ
เอาไปทำเป็นทุนก็ไม่ได้อะไรก็ได้เป็นที่ดินสปก.แบบนี้เป็นต้นเนี่ยไม่สามารถเอาไปเข้าธนาคารได้แล้วก็นำทุนออกมาเพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของตัวเองแต่ว่านี่ถือว่าจะเป็นข่าวดีต้องย้อนกลับไปก่อนค่ะคุณผู้ชมคะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนปัจจุบันร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งผู้กองธรรมนัสเนี่ยประกาศไว้เลยบนเวทีหาเสียง
ครับ
บอกว่าถ้าพลังประชารัฐเนี่ยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล จะแปลงโฉนดสปก.ของพี่น้องเกษตรกรให้เป็นโฉนดที่ดิน
ครับ
แต่จริงๆอ่ะคุณพงษ์พนธ์ไม่ใช่เรื่องใหม่นะต้องบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยตอนที่สมัยเป็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ทำมาแล้ว
ครับ
คือทำมาแล้วรอบนึงแล้วตอนนั้นเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยท่านก็ไปแจกโฉนดให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยตัวเองถือว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งล็อตนะคะแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยมาดูก่อนค่ะในลักษณะของเงื่อนไขที่ดินสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นที่ดินของรัฐนี่แหละที่เขาบอกว่าให้พี่น้องเกษตรกรนำไปใช้ในการทำประโยชน์ต่างๆทำอาชีพมีเกษตรกรรมมีรายได้เป็นของตัวเองแต่ว่าที่ผ่านมามันก็มีข้อจำกัดหลายอย่างนะคะต้นทุนการผลิตสูงอ่าไม่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ถึงจะมีที่ดินก็ตามเนี่ยแต่ไปพัฒนาที่ดินของตัวเองไม่ได้การแปลงสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง
ครับ ครับ
ให้เป็นโฉนดเป็นการเปิดโอกาสให้เกษตรกรนั้นเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้โดยการเปลี่ยนจากสปก.ไปเป็นโฉนดแล้วเอาโฉนดนั้นไปจำนองกับธนาคาร
แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขกันหน่อย ไม่ใช่ว่าทุกแปลงหรือว่าทุกคนจะสามารถรับได้นะครับ
ถูกต้อง ค่ะ
ซึ่งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยคือเริ่มต้นลำดับแรกสำคัญที่สุด ต้องใช้ประกอบเกษตรกรรมเท่านั้น
อันนี้อันนี้ใช่เลยเพราะว่าสปก.มันทำเกษตรกรรมได้อย่างเดียว
ใช่ครับ
คุณไปทำอย่างอื่นเนี่ยเขายึดคืนนะ
ใช่ครับถือว่าผิด
เพราะฉะนั้นข้อแรกต้องทำเกษตรกรรม
เปลี่ยนมือได้ระหว่างเกษตรกรตามคุณสมบัติที่กำหนด คือมีคุณสมบัติ ถ้าจะเปลี่ยนมือต้องตามหลักเกณฑ์นี้เท่านั้น
หลักเกณฑ์อะไรคุณพงษ์มนพรู้ไหมหลักเกณฑ์ก็คือว่าต้องเป็นเกษตรกรและทำเกษตรกรเท่านั้น
อ่า ครับ
พ่อให้ลูกลูกให้หลาน แบบนี้เนี่ยถือจะเข้าข่ายตามคุณสมบัติที่กำหนดซึ่งที่ผ่านมาสปก.เปลี่ยนมือไม่ได้
ใช่ครับ
เปลี่ยนมือไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้เขาเปลี่ยนหลักเกณฑ์ให้เปลี่ยนมือได้แต่คุณต้องทำเกษตรกรและเป็นคุณสมบัติตามที่กำหนดเท่านั้นนะคะปลูกไม้มีค่าในพื้นที่ตามสัดส่วนที่มีการกำหนดไว้อันนี้ก็คือเป็นอีกข้อหนึ่งและถัดมาคือใช้ประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้อันนี้ดิฉันไฮไลท์ไว้เลยนะคะ
ครับ ครับ
และต้องถือครองสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ทำประโยชน์มาไม่น้อยกว่าห้าปีเพิ่งจะถือทำได้ไหมไม่ได้นะคะต้องถือมาไม่น้อยกว่าห้าปีเป็นการพิสูจน์ว่าคุณเป็นเกษตรกรตัวจริงเสียงจริง
และ ทำอยู่ทำกินอยู่ที่นี่จริงๆนะครับ
ค่ะ
มีเป้าหมายด้วยนะครับคุณผู้ชมโครงการนี้มีเป้าหมายเนี่ยที่จะต้องคืนทำเป็นโฉนดที่ดินให้กับเกษตรกร และมีเกษตรกรที่เข้าเกณฑ์เงื่อนไขเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณวิลาสินีคือ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่น ราย นะครับ
ส่วนเอกสารสิทธิ์หรือว่าสปก.มีสองล้านกว่าฉบับแต่ดูตัวเลขแบบนี้ดิฉันพอจะคำนวณได้ว่า
ครับ
อ่ามีเกษตรกรที่ถืออยู่หลายฉบับอยู่เหมือนกัน
บางคนถือมากกว่าหนึ่งฉบับ
ถือมากกว่าหนึ่งนะคะ
ครับเนื้อที่
ส่วนเนื้อที่รวมทั้งหมดยี่สิบสองล้านไร่แล้วก็จะเริ่มแจกเนี่ยนับดีเดย์เลยสิบห้ามกราคมปีหกเจ็ดอันนี้เป็นการประชุมของคณะกรรมการสปก.ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เริ่มดำเนินการอย่างจริงจังนอกจากมติของคณะกรรมการเมื่อสักครู่แล้วที่พูดถึงเรื่องของการแปลงที่ดินสปก.สี่ศูนย์หนึ่งเป็นโฉนดที่ดินแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ชมใครเป็นหนี้กับสปก.ลดหย่อนช่วยเหลือลูกหนี้
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยมีระยะเวลาสามปีแต่ในเบื้องต้นจะมีการกำหนดให้ก่อนว่าช่วยก่อนนะหนึ่งปีแรกตอนนี้ใครสนใจไปลงทะเบียนได้คือเขาจะเริ่มเลยนะคะตั้งแต่พฤศจิกายนนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมปีหน้า
ให้ระยะเวลาหนึ่งปีไปเลยนะครับ
อ่าแต่ว่าคือที่บอกว่าเป็นปีที่สองและปีที่สามเนี่ยเดี๋ยวเขาหมดปีแรกก่อนแล้วเขาก็จะประเมินอีกทีแล้วค่อยต่อปีที่สองและปีที่สามนี่เป็นเงื่อนไข
ครับ
เงินต้นที่เป็นหนี้คงเหลือทุกสัญญารวมกันณวันที่สามสิบกันยายนหกหกเนี่ยนะคะต้องไม่เกิน สามแสน บาท
ครับ
สถานะอ่าถ้าคุณหนีหนี้คุณเบี้ยวหนี้ไม่ได้แสดงว่าคุณไม่มีความตั้งใจจริง
ต้องเป็นลูกหนี้ที่จ่ายปกติ
ปกติแล้วก็สามารถขอผ่อนชำระเงินต้นเป็นรายงวดได้และเว้นดอกเบี้ยเงินกู้ของเงินรายงวดที่กำหนดชำระได้ในระยะเวลานี้ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะคุณผู้ชมคะทำข้อสำคัญก็คือว่าเมื่อมีการดำเนินการในลักษณะนี้ทั้งสองแบบแล้วทั้งให้ที่ดินเป็นโฉนดแล้วและการพักหนี้ให้กับเกษตรกรสามปีที่เป็นหนี้กับสปก.แล้วในรายละเอียดเนี่ยคือความตั้งใจหรือเป้าหมายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นจะเป็นอย่างไร
ครับ
คือแสดงว่าคนที่เข้าใจงั้นไม่รู้ข้อกฎหมาย ไม่รู้วัตถุประสงค์ นะครับ ถามว่าสปกนี่เราจะเปลี่ยนจากสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งให้เป็นโฉนดเนี่ย เราแก้กฎหมายไหมเราไม่ได้แก้กฎหมายนะ แต่เราใช้ กฎหมายที่เรามีอยู่ ประกาศของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินระเบียบการของสปก.โดยอิงถึงพระราชบัญญัตินะครับสปก.ปีหนึ่งแปดนะครับ พร้อมกับปีที่ฉบับแก้ไขผมไม่มั่นใจปีสี่ห้าหรือสี่สองนะครับ เข้ามาเป็นถ้าเป็นผู้ภาษากฎหมายคือเป็นกฎหมายหลักในการเปลี่ยนสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งให้เป็นโฉนดโฉนดนี้เขาเรียกว่าโฉนดเพื่อเกษตรนะครับ คือหลายท่านเข้าใจว่าเอ๊ะแต่มันจะตกอยู่กลุ่มทุนเพราะกลุ่มทุนครอบครองพื้นที่สปก.ซะส่วนใหญ่อันนี้อันนี้ผิดนะครับกลุ่มทุนที่ครอบครองต้องถามว่าครอบครองแบบผิดกฎหมายหรือถูกต้องตามกฎหมายร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ผิดกฎหมายกลุ่มทุนนะครับอันนั้นเราจะไปมอบสปก.ให้กลุ่มทุนไม่ไม่ใช่กลุ่มเหล่านี้ต้องคืนสปก.มาเรามีหลักว่าเราจะมอบให้แก่เกษตรกรที่ถือครองสปก.ที่ทำกินห้าปีนะไม่ได้ถือครองเขาทำไม่ได้เขาทำประโยชน์นะคือเพราะว่าสปก.ต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้ให้เอกให้ให้ให้กรรมสิทธิ์ที่ผ่านมาเราให้ที่เป็นที่ทำกินหรือทำประโยชน์ในพื้นที่ของปฏิรูปที่ดินที่เป็นที่ดินของรัฐอันนั้นที่กลุ่มทุนครอบครองอยู่ทุกวันนี้นะครับมันผิดกฎหมายสมัยก่อนที่ให้กลุ่มทุนไปทำสวนปาล์มทำสวนยางซึ่งกรรมวิธีเราไม่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาเข้าไปทำได้ยังไงถูกกฎหมายบ้างผิดกฎหมายบ้างถ้าถูกกฎหมายมันครบสัญญาสัมปทานแล้วต้องคืนอย่างเดียวนะครับไม่ใช่คุณไปทำต่อปาล์มหมดคุณไปปลูกปาล์มต่อไม่ใช่เรายึดคืนหมดอย่างที่ผมทำหลักการคือหนึ่งเกษตรกรที่ได้รับอนุญาตเข้าทำประโยชน์ในที่ดินที่ครบห้าปีซึ่งต้องมีข้อแม้ต่อว่าต้องทำประโยชน์จริงๆนะครับไม่ใช่คุณเอาไปขายโดยผิดกฎหมายให้กับบุคคลภายนอกแล้วคุณก็ไม่ได้ทำประโยชน์เลยอันนี้นี่คุณตกคุณสมบัติทุกจังหวัดจะต้องมีข้อมูลหมดแล้วว่าในจำนวนยี่สิบสองล้านไร่เนี่ยฮะพื้นที่ไหนที่เกษตรกรผู้ถือครองและทำประโยชน์จริงๆกี่รายอันไหนที่ที่มันไม่ใช่แล้วไปขายกลุ่มทุนเอามาอยู่กองกลางก่อนคือเป็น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 ที่ดินที่เรามอบให้เกษตรกรที่เอาไปต่อยอดเปลี่ยนมือได้เข้าถึงสถาบันการเงินได้แต่ต้องเรื่องเกษตรเท่านั้นได้แค่ห้าสิบไร่อันนั้นเราที่เราเราป้องกันไม่ให้ตกไปอยู่ในมือกลุ่มทุนก็คือเรามีระเบียบเยอะที่เราต้องมานะครับเขียนรายละเอียดปลีกย่อยเนื่องจากว่ามันไม่ได้ตกไปอยู่ในกระทรวงมหาดไทยมันเป็นโฉนดของกระทรวงเกษตรโดยสปก.เป็นนายทะเบียน จำหน่ายจ่ายโอนต้องมีกรอบว่าจำหน่ายจ่ายโอนแบบไหน ที่เราป้องกันไม่ให้ที่ดินไปตกไปอยู่กลุ่มทุน นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของ ของสปก.และกระทรวงเกษตร ซึ่งผมเองจะต้องนำประกาศในราชกิจจา มันต้องเป็นประกาศของกระทรวงเกษตร จะรูปแบบไหนเดี๋ยวดูอีกที
นั่นแหละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูจำนวนเกษตรกรที่เข้าข่ายเข้าเงื่อนไขโครงการที่ได้พักหนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ได้พูดไปก่อนนะครับ
ค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ช่วยเหลือเกษตรกรได้มากพอสมควรเพราะว่ามีเกษตรกรที่เข้าข่ายสามารถได้รับการช่วยเหลือเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหก รายนะครับเงินต้นที่ได้พักชำระหนี้เนี่ยคือหกร้อยสามสิบล้านบาทดอกเบี้ยที่งดเว้นเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย ยี่สิบห้าจุดสอง ล้านบาทเลยนะครับ
ค่ะ
โครงการนี้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็ลงทะเบียนได้ที่สปก.จังหวัดสามารถเดินทางเข้าไปไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลยแล้วก็ลงทะเบียนเข้าโครงการได้เลยทั่วประเทศนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วก็จะเริ่มต้นขึ้นในต้นปีหน้านะคะสำหรับการแจกที่ดินเนี่ยที่จากสปก.ไปเป็นโฉนดที่ดิน